ใครรู้ตัวว่าหล่อเท่กรุณากดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการจัดอันดับโง่ๆนะครับผมนะฮะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาจัดอันดับ 5 อันดับผลนะครับของกองทัพเรือที่โหดที่สุดนะครับที่ดีที่สุดด้วยนะฮะย้ำนะครับว่าการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับไม่ได้อ้างอิงหรือว่าไปศึกษาที่ไหนมานะครับเป็นความคิดส่วนตัวของพี่เองล้วนๆนะครับโอเคครับผมไปติดตามรับชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับผมอันดับที่5นะครับพี่ยกให้เป็นทางด้านของผล Gravity ครับผมนะเป็นผลที่PvP ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะส่วนตัวพี่นะคือเป็นผลที่แบบแม่งข้อเสียแม่งมีมากกว่าข้อดีอ่ะเข้าใจไหมคือ feel แบบว่าจะ PvP จะล่าเอาไปล่าค่าหัวเองมันก็ล่าด้วยตัวเองไม่ได้นะครับผมนะถ้าคู่ต่อสู้ไม่กากจริงนี่บอกเลยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ผล Gravity แม่งมันมี skill ตันได้นะ skill จับได้ถึง5วิเลยนะใช่ครับมันมี skill จับได้นะครับแต่จับเสร็จปุ๊บเนี่ยจะทำยังไงต่อล่ะครับนะ combo มัน combo ยากแน่นอนนะครับคือจะรอแต่เพื่อนจะไปกับเพื่อนจะไป 2-2 กับเพื่อนอะไรเงี้ยคือแบบ feel มันแบบไม่ได้อยู่แล้วนะพี่ก็เลยจัดให้มันเป็นอันดับที่5นะครับรวมถึงการฟาร์มด้วยนะการฟาร์มก็ไม่ได้เรื่องอีกนะฮะบอกเลยว่าการฟาร์มของ mastery ของ Gravity เนี่ยพี่ฟาร์ม300เวลเนี่ย300 มาร์เนี่ยพี่ใช้เวลาเกือบอาทิตย์หนึ่งนะพูดตรงๆมันยิ่งฟาร์มยิ่งน่าเบื่อโอเคฮะไปต่ออันดับที่4กันเลยครับอันดับที่4เนี่ยพี่ยกให้เป็นผลแสงนะครับผมนะเป็นผลที่ ดูโดยรวมๆนะครับเหมือนจะดูดีแต่ก็ไม่ดูดีกว่านะครับผมนะถึงมันจะฟาร์มง่ายฟาร์มดีนะครับ skill แรงนะครับแต่ข้อเสียมันก็มีครับผมเป็นข้อเสียใหญ่ๆเลยก็คือ combo ยากมากนะครับโดยเฉพาะ skill 3ของมันเนี่ยถ้าพุ่งไปแล้วมันติดฮาคิสังเกตเพื่อนนะครับผมหรือฮาคิสังเกตคู่ต่อสู้เนี่ยมันถือว่าเราใช้ skill ว่าวไปปุ๊บแล้วมันแบบไร้ประโยชน์ไปเลยนะครับถึงมันจะมีความเร็วในการหนีก็ตามนะครับซึ่งความเร็วนั้นก็ขึ้นอยู่กับเลือดของเราอีกนะครับผมถ้าเราโดนเปิดก่อนบอกเลยว่าผลแสงหนีไม่รอดครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผลแสงเนี่ยเป็นผลที่ฟาร์มดีนะครับผมนะผมใช้ฟาร์มตั้งแต่เวลแรกๆนะครับจนปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับยังคิดถึงอยู่แล้วก็เป็นผลที่เคลื่อนที่ได้ความเร็วแสงจริงๆนะครับบางทีถ้าเราเลือดน้อยเนี่ยเราก็แทบจะเดินดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็เลยให้มันอยู่อันดับที่4นะครับผมโอเคฮะไปต่อกันอันดับที่3นะครับผมอันดับที่3เนี่ยพี่ยกให้เป็นผลแมกมานะครับเป็นผลที่เป็นแมกมาตื่นนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราพูดถึงผลแมกมาเนี่ยเราจะนึกถึงผลปีศาจที่มันเป็นผลแดงๆใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากการที่มันอัปเดตใหม่เป็น update 15เนี่ยมันตื่นได้นะครับรู้สึกว่าผลแมกมาเนี่ยจะเป็นการแบบคนนิยมเอามาเล่นกันซะมากกว่านะครับแต่หารู้ไหมว่านะฮะผลแมกมาเนี่ยทำไมถึงระดับความโหดมันถึงติดอันดับ3นะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นผลใหม่นะครับแล้วก็สวยด้วยแหละนะท่านจะมันสวยมันเท่นะครับมันอลังการมันเวอร์นะครับมัน OP ไปนะครับก็เลยเห็นคนเอามาใช้มันช่วงนี้ก็คือฮิตกันอยู่อะแต่ถามว่าโหดไหมครับมันโหดนะครับ skill มันแรงนะครับติด burn ก็แรงด้วยนะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่า skill แม่งเอาอลังการมากหลบยากมากนะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็มีอยู่นะครับมันไม่มี skill stun เลยนะครับไม่มี skill หยุดคู่ต่อสู้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับมีแต่ skill ผลักคู่ต่อสู้ออกไป นะครับผมพี่ก็เลยให้มันอยู่ในอันดับที่3นะครับผมแล้วก็อันดับต่อไปครับเป็นอันดับที่2ครับผมมันเป็นผลพระนั่นเองครับผมนะผลพระพี่เลยยกให้อยู่อันดับที่2นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับพระเต็มเซิร์ฟเลยไปไหนก็เจอแต่พระแล้วการล่าค่าหัวแม่งเอ้ยล่าโคตรยากจะตายจะตายหนีได้หนีได้จะตายจะตายหนีหนีหนีแล้วอย่างหนึ่งแม่งผลพระแม่งมันมี bug อยู่ bug หนึ่งเว้ยคุณผู้ชมแบบกระโดดข้ามเกาะได้อะคิดดูแม่งกระโดดดึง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 แม่งข้ามเกาะลอยออกจากเกาะเฉยอะไรเงี้ยมันเป็น bug ที่คนส่วนน้อยแม่งไม่รู้แต่คนส่วนมากแม่งรู้เจอ bug นี้เข้าไปผมบอกตรงเลยว่าแม่งพระแม่งโคตรเกรียนความโหดของพระเนี่ยแม่งอลังการขึ้นไปอีกนะครับผมนะแต่ว่ามันโหดกับอะไรไม่ได้โหดกับคนแน่นอนนะครับมันโหดกับบอสนะครับโหดกับ NPC หรือมอนที่เราต้องฟาร์มนะครับมันโหดสัตว์รัสเซียจริงๆนะครับผมใช้พระนะครับในการฟาร์มตั้งแต่เวล 1525 นะครับจนถึงเวล 2000 ตันเนี่ยนะฮะพี่ใช้พระตลอดเลยนะครับคู่กับหมัด superhuman หรืออาจจะเป็นหมัด electrical นะครับขออภัยพี่ใช้ 2 อันเนี้ยคือแค่พระกับหมัด electrical เนี่ยคือแบบใครก็มาเหอะอะไรเงี้ยขอให้มันเป็นบอสนะแต่ถามว่า PvP ไหมมันข้อเสียมันของพระตอนนี้มัน skill มันก็แรงนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นพระมันไม่มี skill กระโดดนี่แหละปัญหาของมันคือมันเดินบนน้ำได้นะครับแต่ว่ามันไม่มี skill กระโดดมีจุดด้อยตรงนี้มันก็เลยไม่ได้เป็นอันดับที่ 1 มีปัญหาตรงนี้พี่ก็เลยให้มันอันดับเป็นอันดับที่2นะครับในการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับผมนะฮะอันดับที่1นะครับอันดับสุดท้ายนะครับพี่ยกให้มันเป็น number one เลยนะครับคือผลน้ำแข็งนะครับผมนะฮะถามว่าทำไมอัปเดตใหม่แล้วทำไมผลน้ำแข็งยังติดอันดับ1อยู่นะครับทำไมถึงมันโหดยังไงมันเก่งยังไงนะครับมันดียังไงเนี่ยอธิบายพร้อมๆกันนะครับผลน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นผลที่แบบมันเป็นได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นการฟาร์มนะครับการฟาร์มเนี่ยผลน้ำแข็งก็ฟาร์มดีนะครับผมนะแถมดาบมีให้เราด้วยนะครับแถมดาบให้เราด้วยนะครับฟาร์มได้โคตรดีนะฮะแล้วแถม PvP ก็ดีนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นน้ำแข็งสายดาบก็โหดนะครับคุณจะเล่นน้ำแข็งสายปืนก็โคตรโหดอีกอะฮะคุณจะเล่นน้ำแข็งสายผลก็แรงอีกอะครับผมนะผมพูดตรงๆเลยว่าน้ำแข็งเนี่ยเป็นผลที่แบบจะเล่นอะไรก็โหดนะครับผมนะหรือจะเล่น PvP ช่วยกับเพื่อนก็ได้นะฮะ combo ร่วมกับเพื่อนนะครับให้เพื่อนเป็นสาย damage ให้เราเป็นสาย stun ก็ได้นะครับผมก็เลยให้มันอยู่อันดับที่ 1 ของ 5 อันดับผลปีศาจของกองทัพเรือนะครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับกับการจัดอันดับ 5 อันดับของผลปีศาจของกองทัพเรือนั่นเองนะครับกับความโหดที่สุดนะครับแล้วก็ดีที่สุดนั่นเองนะครับมีใครคิดต่างไหมครับผมถ้าใครคิดต่างหรือว่าคิดไม่เหมือนพี่ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับว่าผลอันนี้ควรอยู่แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับได้เลยนะครับผมข้างล่างนี้เลยนะครับคอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ใช้ผลอะไรอยู่ในตอนนี้นะครับในการฟาร์มนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับผมขอบคุณมากๆครับเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะฮะบ๊ายบาย